สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภพบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำเดือนมกราคม 2564 ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ ชาวราศีพฤษภนะ ดูแบบลัคนาก็ได้ ดูแบบ ราศีก็ได้ ถ้าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดก็ดูแบบราศีจะง่ายกว่าใช้หลักการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ คนราศีพฤษภสามารถรับฟังรับชมได้ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ต้นปีเป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทิศทางที่ดี Wheel of Fortune มีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เป็นการเดินทางไกลเพื่อค้นหาความฝัน หรือเป็นการเดินทางเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ เป็นการเดินทางที่ มันอาจจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ มันเป็นการพัฒนาเรียนรู้หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เรียนต่อศึกษาต่อ หรือบางคนได้ไปอบรมสัมมนาหรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นการพัฒนาตนเอง ใครที่เปลี่ยนแปลงงานรอบนี้ หรือใครที่ย้ายงานออกจากงานครั้งนี้ จะมีเกณฑ์ว่าจะได้งานที่ต้องลงหลักปักฐานมั่นคง เปลี่ยนรอบนี้แล้วจะไม่เปลี่ยนอีก เปลี่ยนรอบนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนจะมีความมั่นคงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วอยู่ในระยะยาว เป็นงานที่ชอบ เป็นงานที่ใช่ เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ตรงใจของคนราศีพฤษภแล้วอยู่กันยาวๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งท้อใจ ปีที่แล้วไม่ว่าคนราศีพฤษภจะเจอกับเรื่องอะไรมาบ้าง เหตุการณ์อะไรต่างๆก็ตาม ตอนนี้ ดวงกำลังจะดี คุณเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงอยู่แล้ว เป็นคนอึด เป็นคนถึก คือเป็นคนอึดคนหนึ่ง เป็นคนแกร่งคนหนึ่ง คือราศีวัวเนี่ย ราศีพฤษภเนี่ย ทำอะไรจะไม่ค่อยย่อท้อ แล้วที่สำคัญเป็นคนที่อึด เป็นคนที่สู้ เป็นคนที่ลุย สู้ลุยโดยที่ไม่ปริปากบ่นอะไรสักคำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ใช้ความมุ่งมั่นความพยายาม แล้วก็ความทะเยอทะยานตรงเนี้ยให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ ใช้ความอึด ใช้ความเก่ง ใช้ความแกร่งของคุณตรงเนี้ย เอาชนะปัญหาและอุปสรรคอะไรต่างๆนะ เรื่องบางเรื่องไม่มีใครสามารถบังคับจิตใจคุณได้ คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะชี้ทางให้กับตัวเอง คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะกำหนดทิศทางให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโชคดีในเรื่องของการงาน หลายคนมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขอให้คุณเนี่ยไม่หยุดพัฒนาไม่หยุดเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่สม่ำเสมอเรียนรู้ใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ ความสุขความสำเร็จจะเกิดขึ้น ใครตกงานว่างงาน มีเกณฑ์จะได้งานใหม่ที่ถูกใจ แล้วก็จะได้งานที่มีความมั่นคงมากขึ้น ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วคาดหวังในเรื่องของความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรือง คุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้ไม่ได้เพราะโชคช่วย แต่มันเป็นเพราะความเก่งของคุณล้วนๆ ดวงของคนราศีพฤษภสำหรับเดือนมกราคมนี้ มันเป็นดวงน้ำพักน้ำแรง เพราะฉะนั้นเราต้องยึดถือคติ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนทำอะไรให้สำเร็จได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง แล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จด้วยหยาดเหงื่อด้วยแรงกายของเรา แล้วมันจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจมาให้คนราศีพฤษภ ใครอยากเป็นหัวหน้างาน ใครอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รอคอยข่าวดีหลังปีใหม่เดือนมกราคมนี้มีเข้ามาแน่นอน ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ มีเกณฑ์ว่าจะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ มีเกณฑ์ว่าจะได้ไปอบรมสัมมนาหาความรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับสิ่งที่มันจะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาธุรกิจหรือองค์กรของเรา แล้วมันจะมีในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วมันประสบความสำเร็จ แล้วส่งผลต่อความมั่นคงในระยะยาว ส่วนใครที่ อยากจะลาออกมาทำงาน จากงานประจำแล้ว มาทำธุรกิจร่วมกับคนในครอบครัว อันนี้อาจจะต้องศึกษาหาความรู้ให้มากๆ หรือศึกษาจากผู้รู้จากกูรูให้แน่นอนให้แน่ใจก็มีเกณฑ์จะทำได้ สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับคนราศีพฤษภก็คือการพูดตรงพูดแรง ช่วงนี้ระมัดระวังอะไรที่มันใช้อารมณ์ มันจะมีความหุนหันพลันแล่นอะไรบางอย่าง หรือคนราศีพฤษภบางครั้งพูดไม่คิด หรือพูดอะไรพูดตรงๆ โดยไม่แคร์ว่าคนฟังจะรู้สึกยังไง อันนี้ให้ระมัดระวังไว้ให้ดีนะ มันอาจจะทำให้เราไปสร้างศัตรูภายหลังได้ ให้ระมัดระวังคำพูด บางครั้งการพูดตรงพูดแรงมากเกินไปอาจจะไม่ได้ก่อเกิด พูดจาอ้อมๆหน่อย หรือบางคนพูดจามะนาวไม่ค่อยมีน้ำเลยนะ ปรับปรุงเรื่องการพูดนิดนึงแค่นั้น ส่วนความรัก คนมีคู่เนี่ย จริงๆแล้วยังรักกันดีอยู่ แต่มันจะมีในเรื่องของความงี่เง่าและเอาแต่ใจ คนราศีพฤษภกับแฟนบางคู่เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการอยากเอาชนะซึ่งกันและกัน ซึ่งข้อเสียตรงนี้เนี่ยไอ้เรื่องของการอยากเอาชนะกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการประชดประชัน หรือชอบกระแนะกระแหนเหน็บแนม คอยแต่จะหาเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พูดจาห้วนๆ พูดจาไม่เพราะ ขอให้พูดจาอ่อนหวานนะ หรือบางคู่บางกรณีเนี่ยที่แบบ ปากไม่ตรงกับใจอะ รักแต่ไม่ยอมบอกรัก หรือบางครั้งเราเสียไม่ได้ เราแพ้ไม่ได้ ฟอร์มเยอะ ฟอร์มจัด หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า คนบางคนเนี่ยอีโก้สูง อันนี้ต้องระมัดระวัง บางคู่บางกรณีก็ขี้หึงขี้หวง ขี้หึงขี้หวง ชอบประชดประชันไม่ได้ดั่งใจอะไรก็ประชดประชันไว้ก่อน งอนไว้ก่อน โกรธไว้ก่อน หรือบางคู่บางกรณีจะเป็นแบบนี้ ระแวงไปซะทุกอย่าง ไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อใจอะไรทั้งสิ้น ให้ระมัดระวังความขี้หึง ขี้หวง ขี้ระแวง จะทำให้มันเกิดปัญหานะ แต่โดยรวมเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะเลิกราหย่าร้างหรืออะไรใดๆ แต่แค่ระมัดระวังจากคำพูดจากอีโก้หรือจากทิฏฐิของคุณแค่นั้นเอง ส่วน คนที่มีแฟนอยู่แล้ว แล้วคบกันมาเป็นระยะเวลานาน คนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน มีเกณฑ์จะได้ลั่นระฆังวิวาห์ต้นปีนี้แหละ เดือนมกราคมเป็นเดือนที่ดี ใครที่รอคอยข่าวดีในเรื่องของการสร้างฐานะ สร้างครอบครัว มีเกณฑ์จะถูกขอแต่งงาน มีเกณฑ์จะได้แต่งงานสำเร็จสมหวังดังใจ เพราะว่าสี่ไม้เท้าบ่งบอกว่าถ้าคบกันมาเวลานานแล้ว เรียนรู้ดูใจซึ่งกันและกัน รู้ใจกันเข้าใจกันแล้วก็มีเกณฑ์จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นคบเป็นแฟนหรือบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นแต่งงานเลยก็เป็นได้ แต่ในกรณีคนโสดสำหรับชาวราศีพฤษภอาจจะเป็นดวงอาภัพรักนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเวียนนำพาคนที่ใช่จริงๆเข้ามาหาคุณละกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยความที่คนที่คุณราศีพฤษภเนี่ยเก่งเกินไปฉลาดเกินไป บางครั้งการที่เราฉลาดรู้เท่าทันคนไปซะหมดเนี่ยมันอาจจะทำให้คนกลัวที่จะเข้ามาหาเรา คนกลัวที่จะเข้ามาจีบเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเสแสร้งแกล้งทำบ้าง อาจจะต้องเป็นคนที่อ่อนหวานให้มากกว่านี้ หรือเป็นคนที่โรแมนติกมากกว่านี้ เพราะว่าบางที คนราศีพฤษภอย่างที่ส้มมาบอกไปปากไม่ตรงกับใจพูดตรงพูดแรงอย่างเดียว แล้วคนที่จะเข้ามาหา คนที่จะเข้ามาจีบบางครั้งเขาก็กลัวไง กลัวความฉลาดของคุณ แล้วก็กลัวความก้าวร้าวของคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันซอฟต์ลงได้ก็พยายามที่จะเป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยนสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ย มีเกณฑ์จะได้รับมรดก หรือบางคนที่รอคอยเรื่องมรดกส่วนแบ่งหรือปันผลต่างๆจากครอบครัว คุณมีเกณฑ์จะได้รับมรดก หรือมีเกณฑ์จะมีเงินให้เปล่าให้ฟรีอะไรบางอย่าง เรื่องการเงินสำหรับชาวราศีพฤษภเดือนมกราคมนี้ การเงินจะมั่นคงขึ้นจะลงหลักปักฐานกับอะไรบางอย่าง จะมีเงินก้อนจะมีเงินเก็บ การเงินใครที่ช็อตมาก่อนหน้านี้หรือสภาพคล่องทางการเงินก่อนหน้านี้ใครที่การเงินไม่ค่อยดีเนี่ยมีเกณฑ์ว่าการเงินจะดีขึ้น นอกจากน้ำพักน้ำแรงของคุณที่บุกบาฟาดงบุกบาฝ่าฟันทำมาหากินด้วยลำแข้งด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของคุณแล้ว มันจะมีในเรื่องของโชคลาภโชคดีอะไรบางอย่างเข้ามา ใครที่เป็นนักเสี่ยงโชค ใครที่เป็นนักเสี่ยงดวงอย่าลืมเลขทะเบียนรถ ที่สำคัญที่สุดเลขทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำอาจจะนำโชคมาให้ เรื่องการเงินสำหรับอาทิตย์แรกสัปดาห์แรกและเดือนแรกของเดือนมกราคมสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยยังดีอยู่ยังหมุนเงินคล่องตัวอยู่ ใครที่สะดุดติดขัดใครที่เงินช็อตเงินจะดีขึ้นตามลำดับเอาเป็นว่าเรื่องการเงินการงานความรักเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีสบายใจได้ สุขภาพระมัดระวังเกี่ยวกับเลือดลมหรือความดันโลหิต โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตภายในร่างกาย ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอาการวูบหรือเส้นเลือดในสมองบางอย่าง หรือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอหรือคนที่มีความดันต่ำนะ ส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยร้ายแรงไม่ได้เด่นชัดสบายใจได้เกณฑ์การพลัดพรากสูญเสียไม่มี แต่ให้ระมัดระวังความเจ้าอารมณ์หรืออารมณ์ร้อนของตัวเองไว้สักนิดหนึ่งนะคะทำบุญเสริมดวงด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ หรือทำบุญด้วยแสงสว่าง แสงสว่างในที่นี้ก็อาจจะเป็นการบำรุงค่าน้ำค่าไฟหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ให้ทุนการศึกษาหรือทำบุญกับเด็กด้อยโอกาสเด็กยากไร้เสริมดวงนะ สวัสดีปีใหม่ชาวราศีพฤษภจบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามขอคนละ1แชร์นะคะ เดือนมกราคมชาวพฤษภดวงดีมากๆ ก็ขอให้ดวงดีเหมือนที่ไพ่บอก วันนี้เป็นกำลังใจให้การลาไปก่อนสวัสดีค่ะ